สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 โดยเฉพาะเจ้า F-35 Lightning II นี่แหละครับ เรามีข้อมูลบทวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์เทคนิคที่เปรียบเทียบ F-35 กับคู่แข่งสำคัญสำคัญ
ใช่ค่ะ ทั้ง Su-57 ของรัสเซีย J-20 ของจีน หรือแม้แต่รุ่น 4.5 อย่าง Eurofighter Typhoon กับ Dassault Rafale นะคะ
ครับ เป้าหมายวันนี้คือ อยากทำความเข้าใจว่าสงครามอากาศมันเปลี่ยนไปยังไง จากเดิมที่เน้นเร็วคล่องตัวมาก
อืม ใช่ค่ะ ยุคที่ 4 นี่เน้น Dogfight
ๆ ใช่ครับ มาเป็นยุคที่ 5 ที่เขาบอกว่าเน้นครองข้อมูลหรือ information dominance แล้ว F-35 มันเป็นตัวแทนแนวคิดนี้ยังไง
ค่ะ เราจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากข้อมูลมาคุยกันค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เริ่มที่ F-35 ก่อนเลย ข้อมูลหลายแหล่งบอกตรงกันว่า มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่เหมือนเป็น
ซูเปอร์คอมพิวเตอร์บินได้ค่ะ
ใช่ใช่คำนี้เลยครับ เน้นสมองมากกว่ากำลัง
ถูกต้องค่ะ แนวคิดหลักคือเป็นเหมือน quarterback บนฟ้า คือมองเห็นภาพรวม ตัดสินใจ แล้วก็ชี้นำมากกว่าจะลุยเองคนเดียว
ความสามารถหลักๆ มาจากไหนบ้างครับ
หลักๆ ก็มี 3 เทคโนโลยีที่ทำงานร่วมกันค่ะ อย่างแรกคือการล่องหนหรือ stealth
ครับ อันนี้รู้กันดี
แต่มันไม่ใช่แค่รูปทรงนะคะ มันคือการผสมผสานทั้งวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์หรือ RAM การเก็บอาวุธไว้ข้างใน แล้วก็ลดสัญญาณความร้อนจากเครื่องยนต์ด้วย
อ๋อ เพื่อให้ตรวจจับยากขึ้นมาก
ใช่ค่ะ หรือที่เรียกว่า VLO Very Low Observable คือพยายามลดการถูกเห็นจากทุกมุม ไม่ใช่แค่ด้านหน้าอย่างเดียว
ๆ แล้วเรื่องเซ็นเซอร์ล่ะครับ ที่บอกว่ามันเห็นรอบทิศทาง
อันนี้ก็เป็นจุดแข็งมากค่ะ มันมีทั้งเรดาร์แบบ ASEA ชื่อ AN/APG 81 ที่ติดตามเป้าหมายได้หลายประเภทพร้อมๆกัน แล้วก็ทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วย
โห ทำได้หลายอย่างในอันเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีระบบ DAS หรือ ANAQ 37 เป็นกล้องอินฟราเรด 6 ตัวรอบเครื่อง ให้ภาพ 360 องศาเลย
ที่ทำให้นักบินมองทะลุพื้นห้องนักบินได้
ถูกต้องค่ะ ผ่านหมวกวิเศษของเขา แล้วก็มี EOTS หรือ ANAQ 40 ไว้ชี้เป้าหมายภาคพื้นดินหรือในอากาศอย่างแม่นยำ โดยไม่เสียคุณสมบัติล่องหน
ยังมีอีกไหมครับ
มีค่ะ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ EW ชื่อ ANAQ 239 Barracuda ช่วยหาติดตาม แล้วก็ก่อกวนเรดาร์ข้าศึกได้ด้วยค่ะ
โอ้โห ครบเครื่องจริง ๆ แต่ที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ เลยคือ การหลอมรวมข้อมูลเซ็นเซอร์ หรือ Sensor Fusion ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือความสามารถที่แบบปฏิวัติวงการเลยก็ว่าได้
มันทำงานยังไงครับ
คือ F-35 เนี่ยมันรวบรวมข้อมูลทั้งหมด ทั้งจากเซ็นเซอร์ตัวเอง จากเพื่อน F-35 ลำอื่น จาก AWAC หรือจากเรือรบ แล้วประมวลผลรวมกัน
รวมกันแล้ว
สร้างเป็นภาพสถานการณ์รบหนึ่งเดียวที่เข้าใจง่ายมากๆ แสดงผลบนจอในหมวกนักบินเลยค่ะ หรือ HMDS
อ๋อ ทำให้นักบินเห็นภาพรวมทั้งหมด
ใช่ค่ะ รับรู้สถานการณ์ได้ดีขึ้น แล้วก็ตัดสินใจได้เร็วขึ้นมากๆ หรือที่เรียกว่าเร่งวงรอบ OODA loop ให้สั้นลง
Observe, Orient, Decide, Act เข้าใจแล้วครับ แล้วที่ว่าเป็น quarterback ล่ะครับ มันเชื่อมต่อกับคนอื่นยังไง
มันมีระบบสื่อสารข้อมูล 2 แบบหลักค่ะ แบบแรกคือ MDLL อันนี้จะปลอดภัย ตรวจจับยาก ใช้คุยกันเฉพาะในฝูง F-35
ครับ แล้วอีกแบบ
อีกแบบคือ Link 16 อันนี้เป็นมาตรฐานทั่วไป เชื่อมต่อกับเครื่องบินรุ่นเก่า เรือรบ หรือหน่วยภาคพื้นดินได้
อ๋อ ทำให้มันทำงานร่วมกับคนอื่นได้ แม้เขาจะไม่มี F-35
ถูกต้องค่ะ ด้วยความที่มันล่องหนได้ดี มันก็อาจจะบินเข้าไปลึกๆ เพื่อหาข่าวหรือชี้เป้า แล้วส่งข้อมูลกลับมาให้เพื่อนร่วมทีมที่อาจจะเป็น F-16 หรือเรือรบยิงอาวุธจากระยะปลอดภัยได้
เข้าใจเลยครับ เป็นตัวคูณกำลังรบจริง ๆ ทีนี้มาดูคู่แข่งบ้างครับ Su-57 Felon ของรัสเซียกับ J-20 Mighty Dragon ของจีน จากข้อมูลที่มีเทียบกับ F-35 แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีความแตกต่างในปรัชญาการออกแบบแล้วก็ความสมบูรณ์ของระบบนะคะ อย่างเรื่องการล่องหน F-35 นี่เขาเน้นรอบทิศทางมาก
ครับ VLO
ๆ ส่วน Su-57 เนี่ย บทวิเคราะห์บางส่วนมองว่าอาจจะเน้นด้านหน้ามากกว่า เพื่อให้ได้ความคล่องตัวสูงมาทดแทน
อ๋อ แลกกัน
ใช่ค่ะ ส่วน J-20 ของจีนเนี่ย ด้านหน้าถือว่าล่องหนได้ดีเลย แต่ก็มีข้อสังเกตเรื่องปีกเล็กด้านหน้าหรือ canard กับเครื่องยนต์รุ่นแรก ๆ ที่อาจจะส่งผลต่อการล่องหนจากมุมอื่น ๆ บ้าง
แล้วเรื่องเซ็นเซอร์กับการหลอมรวมข้อมูลล่ะครับ
ทั้ง Su-57 และ J-20 ก็มีระบบเซ็นเซอร์ที่ดูทันสมัยนะคะ อย่าง Su-57 ก็มีเรดาร์ N036 BLK ระบบอินฟราเรด 11 KS ATO ส่วน J-20 ก็มีเรดาร์ ASAA มี EOTS มีระบบคล้ายๆ DAS ของ F-35
แต่
แต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องซอฟต์แวร์ การหลอมรวมข้อมูลหรือ Sensor Fusion ค่ะ ตรงนี้แหละที่คาดว่า F-35 น่าจะยังนำอยู่พอสมควร เพราะเขาพัฒนาแล้วก็ใช้งานจริงมานานกว่า มีข้อมูลมีบทเรียนมาปรับปรุงตลอด
เข้าใจครับ พัฒนามาก่อนนานกว่า แล้วเรื่องเครื่องยนต์ล่ะครับ เห็นว่าเป็นประเด็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายของทางรัสเซียและจีนเลย F-35 ตอนนี้ใช้ F-135 ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าทรงพลังไว้ใจได้
ครับ
ขณะที่ Su-57 เนี่ย จริง ๆ แล้วยังรอเครื่องยนต์ยุคหน้าที่ชื่อ Izdeliye 30 เพื่อให้ได้สมรรถนะเต็มที่ ตอนนี้ยังใช้รุ่นเก่าอยู่ ส่วน J-20 ก็เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ใช้ WS-10C แต่ก็กำลังรอ WS-15 ที่เป็นเครื่องยนต์ยุคหน้าจริง ๆ อยู่
แสดงว่ายังปลดล็อกศักยภาพได้ไม่เต็มที่
ประมาณนั้นค่ะ มันสะท้อนความท้าทายเรื่องเทคโนโลยีการผลิตเครื่องยนต์ไอพ่นยุคที่ 5 ในจำนวนมาก ๆ ด้วยค่ะ
ทีนี้มาดูเครื่องบินยุค 4.5 บ้างครับ พวก Eurofighter Typhoon หรือ Dassault Rafale จากข้อมูลแล้ว พวกนี้หมดความหมายไปเลยไหมครับ พอมี F-35 แล้ว
ไม่เลยค่ะ ยังสำคัญมาก ๆ บทวิเคราะห์ชี้ว่าพวกเขามีบทบาทสำคัญในภารกิจที่ไม่ต้องเน้นล่องหนสูงสุด คือมันคล่องตัวสูง บรรทุกอาวุธได้เยอะมาก
เป็นเหมือนรถบรรทุกระเบิด
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วเขาก็พัฒนาต่อเนื่องนะคะ อย่างไทฟูนรุ่นใหม่ Tranche 4 ก็มีเรดาร์ AESA Captor E มีระบบป้องกันตัวเองที่ดีขึ้นเยอะ Rafale มาตรฐาน F4 ก็อัปเกรดทั้งเรดาร์ RBE2 AESA ระบบ EW Spectra ก็ยอดเยี่ยม
แล้วมันทำงานร่วมกับ F-35 ยังไงครับ
นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ คือ F-35 ใช้ความสามารถด้านล่องหนและเซ็นเซอร์ฟิวชั่นบินนำเข้าไปชี้เป้าให้ แล้วไทฟูนหรือราฟเฟลก็ยิงอาวุธจากระยะปลอดภัย เป็นทีมเวิร์กที่ส่งเสริมกันค่ะ
อ๋อ เป็นการทำงานร่วมกันไม่ใช่แข่งกันอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ หรืออย่าง Rafale F5 ในอนาคตเนี่ยเขาก็ออกแบบมารองรับการทำงานร่วมกับโดรนได้ซ้ำ แสดงว่าแนวคิดแบบ F-35 เรื่องเครือข่ายข้อมูลเนี่ย มันกำลังมีอิทธิพลต่อการออกแบบในอนาคตจริง ๆ
ดูเหมือนว่าความได้เปรียบจริง ๆ ของ F-35 อาจไม่ใช่แค่ตัวเทคโนโลยีผิวเพียวนะครับ
ใช่เลยค่ะ จุดแข็งที่ข้อมูลหลายแหล่งชี้ตรงกัน แล้วอาจจะสำคัญที่สุดด้วยซ้ำก็คือขนาดของการผลิต ตอนนี้มี F-35 บินอยู่ทั่วโลกมากกว่า 875 ลำแล้ว เทียบกับซู 57 ที่ยังมีแค่หลักสิบต้นๆเองค่ะ
ต่างกันเยอะมาก
มากค่ะ แล้วก็เรื่องเครือข่ายการส่งกำลังบำรุงทั่วโลกผ่านระบบอย่าง ALS หรือ ODIN อันนี้ทำให้ปฏิบัติการได้ต่อเนื่องยั่งยืน ซึ่งเป็นความได้เปรียบที่คู่แข่งตามทันได้ยากมาก ๆ
ครับ การครองอากาศยุคนี้เลยไม่ใช่แค่เรื่องสเปคเครื่องบิน
แต่คือการครองข้อมูลในสนามรบ แล้วก็ความพร้อมรบ ซึ่งระบบนิเวศหรือ Ecosystem ของ F-35 กับชาติพันธมิตรตอนนี้ดูจะนำอยู่ค่ะ
สรุปก็คือเวลาเรามองเครื่องบินรบยุคนี้ต้องมองภาพรวมทั้งหมดเลย ทั้งตัวเครื่อง เครือข่าย ซอฟต์แวร์ แล้วก็เรื่องการผลิต การซ่อมบำรุงด้วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็มีประเด็นน่าคิดทิ้งท้ายนะคะ จากข้อมูลเหล่านี้คือ ในอนาคตอันใกล้นี้ล่ะค่ะที่ AI หรือปัญญาประดิษฐ์กับพวกโดรน หรืออากาศยานไร้คนขับ จะเข้ามามีบทบาทในสนามรบมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
การแข่งขันที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีเครื่องบินขับไล่ดีที่สุด แต่จะอยู่ที่ว่าใครสามารถบูรณาการเทคโนโลยีใหม่ๆ พวกนี้เข้ากับเครือข่ายการรบที่มีอยู่เดิมได้เร็ว และมีประสิทธิภาพที่สุด
อืม น่าคิดมากครับ ตัวเครื่องบินเป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบที่ใหญ่กว่า
ใช่ค่ะ เป็นแค่แพลตฟอร์มหนึ่งในภาพรวมที่ซับซ้อนกว่าเดิมมากค่ะ